สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นตัวกระเป๋านะคะ ใช้เชือกร่มแบบไม่มีดิ้น จะเป็นนะคะสีชาเขียว ขนาดของเชือกร่มค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ถึง หนึ่งจุดเก้า มิลนะคะ ส่วนตัวเข็มจะใช้เป็นเข็มทิวลิปหัวสีทองนะคะ เป็นเบอร์สามทับศูนย์นะคะ ตัวนี้ถักตามของ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ได้เลยค่ะ แต่ว่าใบนี้ขนาดจะใหญ่กว่าของตัว อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะคะ เพราะว่าเตยจะทำเป็นสายตะขาบนะคะ มาเย็บติดกันตรงนี้ นี่มันก็จะเย็บแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นสายสั้นสองสาย แล้วก็สายยาวสี่สายแบบนี้นะคะอ่าสายยาวสองสายแบบนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะความสูงตรงนี้ก็จะอยู่ที่เก้านิ้ว และความหนาของด้านข้างค่ะ ตรงนี้จะอยู่ที่สี่นิ้วนะคะ ซึ่งความสูงตรงนี้ค่ะ เตยจะถักมาทั้งหมดนะคะ ถ้านับตรงตัวส่วนที่เป็น F ไขว้ก็จะอยู่ที่สิบหกเซตนะคะ ส่วนตัวเริ่มต้นค่ะ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ยี่สิบสามโซ่ แล้วก็บวกหนึ่งโซ่ที่เป็นการเริ่มแถวใหม่นะคะ แล้วก็ถักพลิกกลับไปมาทั้งหมดตรงนี้จะอยู่ที่สี่สิบเก้าแถวนะคะ ดังนั้นถ้าวัดจากตรงนี้ก็จะได้อยู่ที่สี่นิ้ว แล้วก็ความหนาตรงนี้ค่ะ ก็จะได้อยู่ที่ หน้ากว้างตรงนี้จะอยู่ที่เก้านิ้ว แล้วก็ความสูงเก้านิ้วนะคะ ก็จะได้ตามนี้เลย ยังไงก็สามารถดูจากคลิปของ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบหก แล้วก็ถักตามกันได้เลยนะคะ